สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดียามเช้าเช้านะวันนี้แดดดีมากเพื่อนๆเอ้ย แดดดี คนก็ออกไปทำงานจ้ะ ผู้คนก็ออกไปทำงานกันจะออกไปทำงานออกไป ไปโรงโรงเรียนนะจ๊ะนะ คนก็พาหมาเดินกันเยอะจ้ะ นี่ชื่อโบสถ์จ้ะนะ ชื่อโบสถ์ที่ทัดคาสเตอร์จ้ะ อันนี้ อันนี้คือโบสถ์นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ หลุมฝังศพสมัยก่อนจ้ะนะอันนี้ก็เป็น โลงศพหินจ้ะนะสมัยก่อน เห็นไหม อันนี้โบสถ์ในหมู่บ้านจอยที่ไว้จัดงานแต่งงานงานคริสตินงานอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ จะมีอยู่สามีอยู่สองโบสถ์จ้ะที่นี่เนาะ นับถือไม่เหมือนกันจ้ะ วันนี้แดดดีก็เลยออกมาออกกำลังกายจ้ะเพราะว่ารัฐบาลเขาออกกฎใหม่แล้วจ้ะว่า จะให้ช้อปปิ้งอาทิตย์เดือนละเอ้ช้อปปิ้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะออกได้ทีละหนึ่งคนเงี้ยจ้ะนะ นั่นแหละจ้ะเนาะรัฐบาลก็ออกกฎใหม่ทุก ทุกวันเพื่อนๆทุกวันโทษทีนะเนี่ยมัน บางอันก็ใหญ่กว่าหน้าบางอันก็เล็กกว่าหน้าเพื่อนๆน่าจะ ก็คือเขายังให้ออกกำลังกายอยู่นะให้เดินวันละหนึ่งรอบ ออกกำลังกายนะแต่ว่าพวกจอยเดินไปทำงานได้จ้ะเพราะว่า ภาระหน้าที่จ้ะอันไหนที่ว่าเสียทงเสีย tax ทำงานเสีย tax นี่เขาไม่ค่อยห้ามเท่าไหร่จะให้เดินไปทำงานได้นะ คือต้องเขาต้องการให้เราหาเงินเองอะนึกภาพออกไหม เออจ้ะ มันไม่น่ากลัวหรอกจ้ะบางคนก็กลัวกลัวกลัวไม่รู้จะกลัวอะไรนะ ต่อไปก็คงจะไปอยู่เหมือนกันหมดนี่แหละจ้ะไม่มีใครจะจะจะพ้นตรงจุดนี้ไปได้นะถ้าดูแล้วปลงก็โอเคดูแล้วไม่ปลงกลัว ไม่ตายวันนี้ก็ตายวันพรุ่งนี้อะเพื่อนๆเอ้ย พูดถึงอะนะความเป็นจริงของโลกมนุษย์อะ จอยมาอยู่ที่อังกฤษไม่เคยเจอผีนะเพื่อนๆนะ ไม่เคยเจอผีนะ ผีมันไม่น่ามันมันไม่มีผีแบบ อาฆาตแค้นเหมือนเมืองไทยอะเพื่อนๆนึกภาพว่าบ้านเรานี่คือแบบ ผีน่ากลัวอยู่ที่นี่มันไม่เคยเจอผีก็เลยไม่กลัวผีที่นี่ไง จอยจะไปห้างจ้ะหาซื้อของสักหน่อย เนี่ย โบสถ์โบสถ์ตัวจอยบังโบสถ์เลยตอนนี้ <laughs> เนาะจะมีประตูเข้าประตูออกของเขาจ้ะ ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามก็ ห้างจ้ะ น้ำขึ้นอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย น้ำน้ำมันขึ้น ตอนวันไหนอากาศดีก็จะถ่ายให้ดูจ้ะวันไหนอากาศไม่ดีก็ไม่ได้ถ่ายเนาะได้ออกมาข้างนอกก็ถ่ายให้ดูจ้ะ ก็จะมีคนอยู่นั่งอยู่เนาะ พาหมาเดิน นั่นจ้ะ พาหมาเดิน คือเดินต่อไปมันไม่ได้แล้วไงคือน้ำมันท่วมหมดนะตามฟาร์มอะ อาจจะอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าเมื่อก่อนจอยก็อยู่ฝั่งนั้นแหละเพื่อนๆนะบ้านจอยอยู่ฝั่งนั้นแหละ ทีนี้น้าสาวแฟนอ่ะเขาขายไงเขาขายร้านทำผมเขาขายทุกอย่างก็ เลยต้องไปเช่าที่อื่นอยู่จ้ะ เห็นไหมน้ำขึ้นอ่ะ เมื่อห้าปีก่อนนะสะพานมันขาดจ้ะนะสะพานเก่าแก่เลยนะที่เนี่ย มันขาดจ้ะมันขาดรถวิ่งไม่ได้เป็นปีสองปีจ้ะ เขาเพิ่งทำเสร็จ ได้ไม่นานเนี่ยได้ไม่กี่ปีเนี่ย นี่จ้ะนี่จ้ะธรรมชาติก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเก่าแก่นะเพื่อนๆนะตึกพวกนี้เก่าแก่จ้ะ บ้านจอยนี่จะ ไม่ไกลจากคลินิกนะเพื่อนๆนะคลินิกหรือ จี พี อ่ะประมาณเดินสิบนาทีจ้ะหมอฟันก็สิบนาที นะ น้ำ ท่วมจ้ะ ก็อย่างที่เห็นเห็นนั่นเลยจ้ะเพื่อนๆ ไม่มีคนเดินเนาะ เนี่ยจ้ะเงียบอย่างนี้แหละ ในหมู่บ้านจอยก็จะมี ไปรษณีย์จ้ะไปรษณีย์ใหญ่ก็ ตรงนี้จ้ะนะอันนี้ตรงที่มองเห็นเนี่ยคือสระว่ายน้ำจ้ะ แต่ตอนนี้เขาปิดนะเพื่อนๆนี่สระว่ายน้ำอันนั้นก็โพสต์ออฟฟิศใหญ่จ้ะโรงเรียนมีอยู่สามที่จ้ะ คือบ้านจอยเดินสามารถเดินได้สามทางนะเพื่อนๆนะ สามเส้นเส้นทางอะจ้ะ น่าจะขับรถได้สองเส้นทางนะเพื่อนๆนะ ทางนี้ก็จะไปที่โรงเรียนจ้ะแล้วก็ตรงไปที่สถานีตำรวจเลยจ้ะนะ เข้าเข้าได้หลายด้านจ้ะ ส่วนใหญ่จะมีแต่โรงงานนะเพื่อนๆโรงงานกับออฟฟิศจ้ะ ถนนก็จะโล่งอย่างเงี้ยแหละจ้ะนะคนก็ไม่ค่อยเดินหรอกเพื่อนๆ นอกจากพาหมาเดิน แล้วก็ ซื้อกับข้าว ออกกำลังกายอย่างเงี้ยจ้ะ นู่นทางไปโรงเรียนจอยทางโน้น ทางที่จอยไปทำงานนะ อันนี้ก็ทางกลับบ้านจ้ะ กลางคืนมันก็น่ากลัวแหละเพื่อนๆแต่ว่า มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างในที่เห็นเนาะ มันก็มีบ้านมีออฟฟิศคนก็พาหมาเดิน ตลอดอยู่ละ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะเนี่ยเดินเนี่ย dark ice หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ฟิตเนสจ้ะ นะฟิตเนสบ้านบ้านจอยคือมีจุดศูนย์รวมคือฟิตนงฟิตเนสจ้ะ อันนี้ฟิตเนส มีฟิตเนสมีสระมีสระว่ายน้ำในหมู่บ้าน แล้วก็ ไปรษณีย์ คลินิกหมอฟันมีอยู่สองร้าน สถานีดับเพลิงสถานีตำรวจมีครบวงจรจ้ะ นะโรงเรียนก็มีอยู่สามโรงเรียนจะจะเลือกเรียนโรงเรียนไหนก็ได้โรงเรียนเด็กเล็กนะทางที่จอยเดินกลับบ้าน นี่แหละจ้ะทางที่จอยเดินกลับบ้านตอนกลางคืน ตอนเลิกงานนะจ๊ะนะ มองที่มองเห็นรถอยู่ตรงนั้นก็คือ สถานีตำรวจจ้ะอย่างที่บอก เนี่ยจ้ะเส้นทางที่จอยเดินกลับบ้านนี่ก็เห็นไหมที่บอกมืดๆนี่ก็เป็นบ้านคนจ้ะนะ บ้านคน แค่ต้นไม้มันบังเฉยๆจ้ะนะเพื่อนๆโอ้แดดส่อง ฝั่งนี้ก็โรงงานจ้ะนะ โรงงานน่ะรถจอด อันนี้ก็บ้านคนจ้ะนะเห็นหลังคาเห็นไหม คือจอยสามารถมุด เข้าไปตามนี้ได้จ้ะเนี่ย นะเนี่ยบ้านคนจะบ้านเพื่อน ที่รู้จักกันจ้ะนะ กลางคืนก็อาจจะดูน่ากลัวอยู่ แต่ไม่แน่น่ากลัวอย่างที่คิดจ้ะ นะ มันชินแล้วเพื่อนไม่เคยมีเจอเหตุการณ์อะไร แบบ เหมือนบ้านเราไง เนี่ยมันก็ทางเดินจ้ะ แต่จอยแค่ว่าเดินตรงนี้คือว่ามัน ไม่รกไงจอยจะให้ดูเห็ดหูหนูเพื่อนๆเนี่ย ลานจอดรถบ้านจอยเห็นรถจอดอยู่เนี่ยก็รถเพื่อนบ้านจ้ะ นี่เห็ดหูหนูที่จอยเห็น วันนั้นอ่ะมันไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ก็ถนนจ้ะ นี่ก็ ทางที่จอยเดินลัดทุกคืนเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นี่เดินขึ้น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 นี่ก็บ้านจ้ะนี่ ก็บ้านจอย เพราะว่าจอยเคยถ่ายแต่ แต่กลางคืนเนาะกลางวันไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่ ทางขึ้นมานั่นก็โรงงานจ้ะน่ากลัวตรงไหนเพื่อนๆเอ้ย ไป ย้อนแสงโทษที อันนี้ก็บ้านคนที่รู้จักกันทั้งนั้นจ้ะ วันนี้ขยะ รีไซเคิล ถัง ถังสีน้ำเงิน จ้ะ จ้ะบ้านจอย เปิดจ้ะ เข้าไป ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ เอาหมูใส่ หมูที่จอยใช้ทำ ไอ้ลูกชิ้นนะเพื่อนๆนะถ้าคำว่าหมูบดถ้าจอยไม่พูดว่าหมูบดติดมันหรือหมูบดที่มีเอ็นน่ะคือหมูบดธรรมดาหมูบดแบบไหนก็ได้จ้ะนะแต่ถ้าส่วนใหญ่ลูกชิ้นน่ะนะถ้ามันเนื้อเนื้อล้วนๆน่ะมันจะเด้งดีจ้ะนะจะบอกเอาไว้ก่อน นั่นแหละจ้ะหมูบดก็ของจอยก็ธรรมดาจ้ะไม่ได้มี special อะไรเพราะว่าที่อังกฤษมันไม่มีแบบหมูหมูบดนอกหมูบดในนะเพื่อนๆมันจะมีหมูหมูบดก็คือหมูบดแบบนี้กับ low fat แค่นั้นแหละจ้ะนะเหมือนไขมันต่ำอ่ะจ้ะไขมันสองเปอร์เซ็นต์เลยประมาณนี้เพื่อนๆอันนี้ก็แบบธรรมดาจ้ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาจะเขียนแบบยี่สิบมันจะมียี่สิบเปอร์เซ็นต์กับสองเปอร์เซ็นต์ fat แค่นั้นแหละเพื่อนๆนะ ที่เมืองนอกก็ใช้แต่หมูบดอย่างเงี้ยจ้ะมันไม่มันไม่มีอะไรแบบยุ่งยากเหมือนเมืองไทยไขมันแบบองเอ็นอะไรมันไม่มีอย่างนั้นจ้ะนะจอยก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพื่อนๆก็หมูสับตามท้องตลาดอะจ้ะเหมือนไก่บดก็ไก่ธรรมดาไก่บดนั่นแหละจ้ะเนื้อไก่บดนะเนื้ออกไก่นั่นนะนะแต่อยากมีองมีเอ็นเพื่อนๆอยากจะกินอะไรก็ไปซื้อแบบที่เขายังไม่บดมาบดเองเลยจ้ะ นั่นแหละเนาะมันมันขึ้นอยู่กับที่เราจะกินนะเพื่อนๆแต่ที่อยู่เมืองนอกอะจอยไม่เคยเห็นแบบ อะไร แบบนอกในบดเลยหรือแบบเอ็นบดเลยไม่เคยไม่เคยได้ยินไงนะแต่ถึงจะอธิบายให้เพื่อนๆได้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 เข้าใจเนาะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยจ้ะนะให้ดูแบบอย่างนี้ก็คือแบบอย่างนี้เลยจ้ะ ตามห้างไหนมันก็จะมีประมาณประมาณแบบนี้จ้ะแบบเขาจะเขียนแค่สองอย่าง เหมือนกับว่าไขมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ fat สองเปอร์เซ็นต์ fat ไอ้สองเปอร์เซ็นต์นี่มันจะแพงหน่อยเราก็ไม่ต้องการซื้อของแพงมากินนึกภาพออกไหม ส่วนใหญ่ก็เราก็ใช้แบบธรรมดาแบบนี้จ้ะแต่ว่าถ้าใครอยากแบบเนื้อล้วนๆเลยก็ซื้อมาบดเองจ้ะนะซื้อเครื่องปั่นดีๆมาบดเอง น่าจ้ะแล้วไปซื้อไอ้นี่จ้ะ green tea lemon จ้ะนะมันช่วยได้ช่วงเราเจ็บคอ ก็แชร์จ้ะนะเพื่อนๆนะแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ